เฮ้ยข้างบน
ขยับมาพี่
เฮ้ยขวาขวามา
ยิงริมน้ำ ก่อน
Watch out!
ริมน้ำครับริมน้ำริมน้ำ
จ้าจ้า
อุ้ยระเบิดระเบิด
มา
ริมน้ำพี่
มาชุบกิ๊บกิ๊บมาชุบมาชุบ เอ้า แต่มันเหลือตัวหนึ่งนะจ่าเต้นเลย มาแล้วจ่ามาแล้ว
ผมชุบ
ถอยกิ๊บถอยถอยมาแล้วมาแล้ว
ข้างต้นไม้ข้างต้นไม้
นอนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
หลงสโมกมัน
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ริมน้ำตัวหนึ่งอะ
ริมน้ำริมน้ำหมดแล้ว
ฝั่งนู้นมา เจ็บเอ้ยจ่าเล่นเลยจ่าเล่นเลยฝั่งนู้นมานะ
ชุบชุบ
กิ๊บมาทางนี้
เดี๋ยวผมไปชุบเอง
ผมมาเล่นซ้ายให้จ้ะ โอ้ก่อนไม่มี
Watch out! Marked a location.
จากคามาลงมาเลย ไม่ไหนนะจ่าเมื่อกี้
Marked a location.
กิ๊บบนกิ๊บเดินเลยเดินมันเดินมาหน่อย
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย โผล่จากน้ำมายิงอ่ะ
โอ้ยคุณที่เกิดแตกแล้วตอนนี้
โคตรเท่ว่ะ
ข้างหน้า
Marked a location.
หน้าผมเนี่ยมีตัวเนี่ย อ้อมหลังพี่ <coughs> ผมออกขวา
เจ็บแล้วล่ะหิน เจ็บแล้วเจ็บแล้วเดินเลยเดินโอ้
ฮ่า